ไปฟิล์มรัฐพีม
พิมพ์รัฐภูมินะครับ
เออ
นี่ก็ยังอยู่เรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะจำได้ไหมต้นปี
อ่ะฮะ อืม
นะเขาก็ถูกแจ้งเอาความกับธุรกิจของเขาอีมันนี่ที่หาว่าทำแบบไม่ได้รับอนุญาต
อ่า เออ
นะครับอืม
แต่เห็นว่าเขาก็ทุ่มทุนอยู่นะทุ่มทุนแปดหลักเพื่อที่จะเดินหน้ากับธุรกิจนี้ต่อเลยนะเออ
แปดหลัก
นานๆหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิจะได้จับไมค์ร้องเพลงโชว์เสียงให้หายคิดถึงตามงานอีเวนต์กับเขาสักทีนะคะ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าคิดถึงงานเพลงเหมือนกัน แต่เพราะต้นสังกัดยังอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนหลายอย่างก็เลยต้องรออีกนานกว่าจะมีงานเพลงของตัวเองค่ะ แต่ที่ไม่ต้องรอเห็นจะเป็นธุรกิจ อีมันนี่ ที่ตอนนี้กลับมาให้บริการเรียบร้อยแล้ว หลังเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาถูกธนาคารแห่งประเทศไทย แจ้งเอาผิดกรณีดำเนินธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งล่าสุดฟิล์มได้ดำเนินการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว แถมยังยอมควักทุนส่วนตัวถึง แปด หลัก เพื่อเลี้ยงธุรกิจในช่วงที่หยุดไปนานกว่า เจ็ด เดือนอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นหนักมากเพราะว่าถูกควบคุมนะครับถูกมา ตรวจสอบเนี่ยประมาณเจ็ดเดือนเราก็ทำอะไรลำบากครับแล้วก็ต้องต้องชักทุนที่มีอยู่เนี่ยออกมาเลี้ยงบริษัทเลี้ยงพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะลำบากเยอะมากครับเยอะมาก
ประมาณหลักเท่าไหร่ได้
ก็ ถึงครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
และถึงแม้จะยังไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าแต่เจ้าตัวก็ออกปากเป็นในๆว่าเริ่มจะหลงรักงานเบื้องหลังมากขึ้นแล้ว เพราะรู้สึกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองมากกว่านั่นเองค่ะ